สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปดูที่ดินห้วยสัก อยู่ติดถนนเชียงรายเทิง อยู่ห่างจากตลาดห้วยสัก สอง กิโลเมตรนะคะ พื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ สิบหก ตารางวา อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงราย สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ฝั่งเดียวกับตลาดห้วยสักนะคะ ไปทางอำเภอเทิง และอยู่ห่างจากโรงเรียนห้วยสักวิทยาคม หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร และในอนาคตนะคะ ถนนเส้นนี้จะขยายเป็น สี่ เลนค่ะ กว้างมากขึ้น เดินทางสะดวกมากขึ้น จุดสังเกตของที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ติดกับ Something Journey Resort ที่กำลังก่อสร้างค่ะ ที่ดินเราอยู่ซ้ายมือ ฝั่งตรงข้ามเป็นอู่ซ่อมรถค่ะ นี่นะคะ ตามแนวซ้ายมือนี่เลย ทำเลดีอยู่ติดถนน ด้านซ้ายมือลึก หนึ่งร้อยห้า เมตร ตามแนวต้นไม้ใหญ่ หน้ากว้างเป็นเส้นตรงกว้าง สองร้อยหกสิบหก เมตร อยู่ติดถนนหลักเชียงรายเทิง หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ค่ะด้านขวามือลึก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังกันค่ะถ้าตามโฉนดนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านขวามือ จะลึกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมตร ติดกับลำน้ำเหมืองสาธารณประโยชน์ค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังหน้ากว้าง สองร้อยแปดสิบ เมตร เห็นวิวภูเขาทั้งด้านหน้า ด้านหลัง ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ โดยรวมแล้วที่ดินแปลงนี้ทำเลดีมากค่ะ นอกจากหน้ากว้าง สองร้อยหกสิบหก เมตร ติดถนนหลักแล้ว ยังเห็นวิวภูเขาทั้งสองฝั่ง เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ สิบหก ตารางวา สามารถแบ่งขายครึ่งแปลง สิบ ไร่ได้ค่ะ ขายให้ในราคา สองล้านเจ็ดแสน บาทต่อไร่ ราคานี้ถึงสิ้นปีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ สนใจติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนี้เลย พื้นที่ใกล้เคียงราคา สามล้านกว่าถึง สี่ล้านห้าแสนบาทแล้วนะคะ แต่ของเราแบ่งขาย สิบ ไร่ ไร่ละ สองล้านเจ็ดแสนบาทเท่านั้นค่ะ สนใจติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ